หลังจากกินเบต้ากลูแคนได้ 1 กระปุก มีเม็ดผื่นขึ้นบริเวณขา แล้วก็แขนข้างซ้าย คล้ายๆกับเม็ดทราย อันนี้แปลว่ามาถูกทางแล้วนะคะ อาการดังกล่าวที่กล่าวไปเนี่ยมันเกิดจากสภาวะของการขับพิษออกมา มันเป็นเหมือนกับการกระตุ้นภูมิด้วยค่ะ ซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นสารอาหารที่ไปช่วย activate ภูมิหรือว่ากระตุ้นภูมินะคะ ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยแทนวัคซีนที่เป็นวัคซีนจากเคมี ซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นอาหารธรรมชาติที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับเซรุ่มอะค่ะ ไปกระตุ้นภูมิของเราเนาะ ในคนบางคนเนี่ยก็จะมีอาการที่เหมือนกับเกิดผื่นขึ้น ซึ่งการเกิดผื่นขึ้นเนี่ยมันมาจาก 2 กรณี คือการถูกกระตุ้นภูมิ กับอีกกรณีหนึ่งในร่างกายมีพิษเยอะอะค่ะ พอมีพิษเยอะร่างกายก็จะมีการขจัดพิษออกมา ซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาช่วยขจัดพิษ ขจัดไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดออกมาด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ทานเบต้ากลูแคนแล้วเกิดอาการดังกล่าวไม่ต้องตกใจนะคะ ทานไปต่อเนื่องต่อเนื่อง พิษก็จะค่อยๆลดลง ผื่นมันเกิดจากการที่ร่างกายขับพิษไม่ทันค่ะ ก็เลยโชว์ออกมาให้เห็นว่าเป็นผื่น แต่มันคือการเอาออกมาจากเซลล์ในชั้นในอะค่ะ